ค่ะ
ทั้งที่เลื่อนรถแบบไปรถรถเลื่อนไปเรื่อยนะครับ
อืม
เรายังพยายามทำใจเพราะว่าเราพูดกันอยู่ว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่เป็นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีทุกคน
อืม
เราให้เกียรติกับตำแหน่ง แต่คนที่มาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ควรที่จะ
มีความชอบธรรม
ไม่ต้องต้องมี maturity ด้วย ความชอบธรรมไม่ต้องพูดถึงเพราะท่านก็ยอมรับอยู่แล้วว่าท่านมาไม่ถูกต้องนะฮะท่านประยุทธ์ ก็คือต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย
อ
ท่านก็บอกว่าท่านจะปฏิรูปเพราะฉะนั้นเรื่องปฏิทินนี่นะครับผมอยากเรียนไปท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งคสชนั่นแหละ
ืม อืม
เลิกพูดได้ไหม ทำตามปกติ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะอะไรฮะผมก็เดือดร้อนเหมือนกันท่านสมคิด <laughs> คนมาขอปฏิทิน
เดือดร้อน เดือดร้อนไปทั่ว
ผมก็ไม่รู้จะ
เออ
เดือดมันก็ไม่มี
เอาที่ไหนให้มันหมดไปแล้ว
ต้องตีพิมพ์เพิ่มไหมคะแบบนี้
ปฏิทิน คงไม่เพิ่ม
ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง
คงไม่เพิ่มหรอกครับ
นะครับโอ้ยนี่ไม่รู้จะว่าไง
ก็พิมพ์
เออ
คือทางท่านทักษิณกับท่านยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้พิมพ์เยอะ พิมพ์ก็แบ่งพวกพรรคพวกไป
อืม ค่ะ
ทีนี้พอโทษนะพอมีพอมีปัญหาอย่างนี้ก็บอกว่าเอ้ยเรามา เอ่อเหมือนว่าเคลื่อนไหวทางการเมืองหวังผลทางการเมืองแต่เห็นรูปนี้แล้วไม่รู้เขาหวังผลอะไรนะ รูปนี้
อืม
นะครับรูปนี้เกิดอยู่ที่ ถนนสาย อุบลราชธานีไปยโสธร
อืม
ถนนสายนั้นน่ะกำลังทำกำลังทำจังหวัด
อ๋อจังหวัดเดียวกันกับท่านสมคิดเลย
อาจังหวัดเดียวกัน คือทางประชาธิปัตย์
ค่ะ
ท่านวิทูลนามบุตรเนี่ย
ค่ะ
ชื่อนี้แหละฮะ
เอ๊ะท่านวิรุณนี่เกี่ยวข้องอะไรกับปลา
อืม
ก็
กระป๋องไหมฮะ
วิทูล
อ่า ก็เป็นรองเป็นรองเคยเป็นรองหัวหน้าพรรค
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขึ้น
อ๋อ
ขึ้นสวัสดีปีใหม่เหมือนกัน
โอ้
แล้วก็ขึ้นทำเป็นรูปถนนเหมือนว่าตัวเองประสานงบมาอันนั้นก็ไม่ว่ากันแต่ถามว่า
โอ้โหอันนี้อันนี้ชัด
ขึ้นอย่างนี้ผิดไหม
อืม
ผมมองว่าไม่ผิดแต่วิธีปฏิบัติของทหารที่ผมพูดไง
อืม
ถ้าพวกแบบนี้ทำไม่ผิด
อืม
กลุ่มหนึ่งทำไม่ผิดแต่อีกกลุ่มหนึ่งทำผิด อย่างนี้เป็นต้นปีที่แล้วผมขึ้นสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
ก็ก็ก็ผ่านไปด้วยดีแต่ปีนี้ผมก็ไม่ทำอะไรเลยเพราะว่า
อืม
มันรู้ๆกัน
อืม
มีอดีตสสจังหวัดอำนาจเจริญคุณสมหญิงบัวบุตรปีที่แล้วก็ขึ้นสวัสดีปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกขอร้องให้เอาลง
อ๋อปีที่แล้วนะคะ
อ่าปีที่แล้วคนอยู่อำนาจเจริญ
คนละจังหวัดใช่ไหม อ๋อ
ขอร้องให้ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ถูกขอร้องให้เอาลง
โอ้โห
แล้วก็ท่านก็เอาลง ปรากฏว่าปีนี้ทางทางทีมประชาธิปัตย์ก็ขึ้นป้ายใหญ่มากโลโก้ใหญ่ตามถนน
อืม
ถามว่าแบบนี้เขาหวังผลทางการเมืองหรือไม่ใช่ เพราะเขาเป็นนักการเมือง
อืม ค่ะ
เขาเป็นนักการเมืองแต่คนที่ปฏิบัติเนี่ยมองให้ทั่วสิครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ผิด
อืม
อย่างคุณวรงค์แจกปฏิทินผมก็ไม่ได้มองว่าผิด
อืม
แต่อย่ามามองอีกฝั่งผิดสิครับ มันมันมันต้องมองให้เท่ากันวันนี้เนี่ยผมก็ยังอึดอัดใจว่าเริ่มต้นเนี่ยท่านประยุทธ์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งเลย
อืม
ทำไปทำมาระยะยาวเข้าจะกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับพรรคเพื่อไทยซะเอง
อืม
ไหนล่ะครับท่านจะมาแก้ไขปัญหาไหนล่ะครับท่านจะมาแก้สิ่งที่ขัดแย้งตามที่ท่านตั้งใจวันนี้ท่านพูดหลายครั้ง
ค่ะ
ท่านเอาตัวเข้ามาขัดแย้ง
อืม
อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบ
อืม
แต่มันเจตนาเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อวานยังคุยกับท่านเชิดชัยอยู่ว่า
ค่ะ อืม
ท่านประยุทธ์จะปรับตัวเองเราก็เชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
ท่านบอกอย่าพูดน้อยลง จะพูดน้อยลง
ค่ะ
วันนี้ท่านท่านเหน็บแนมเหน็บแนมเข้ามาเนี่ยไม่ ไม่เห็นด้วยเลยเรื่องแบบนี้
อืม
นะครับเรื่องอย่างนั้นให้โฆษกรัฐบาลทำก็ได้ครับ
อืม
ให้ไก่อูทำก็ได้
ครับคือ
ค่ะ
ก็มีคนถามใช่ไหมฮะว่าจะแนะนำท่านประยุทธ์ยังไงเราบอกว่าไม่ไม่อยากแนะนำหรอกเพราะว่าเป็นระดับนายกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไม่แนะนำแต่มีข้อเสนอไง
ค่ะ อะไรคะคุณหมอ
ก็เคยพูดแล้วว่า ให้พูดน้อยๆหน่อยให้เรียนแบบท่านพลเอกเปรม
อ๋อ
คือบอกว่า
อืมอืมอืม
บอกว่ารู้จักใช่ไหมฮะ
ไม่พูด
ใช่ครับเป็นเตมีใบ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะครับยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวแค่ปัญหาเศรษฐกิจปัญหา
ค่ะ อืม
ก็หนักแล้ว
ภายในของตัวเองเรื่องของทหารอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่อยากจะพูดนี่นะฮะ
อืม อืม
ก็ปวดกับหัวอยู่แล้วนะฮะเราจะมาเอาเรื่องยุบยิ้มยุบยิ้มไปไปทำไมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็แนะนำว่าสำหรับจังหวัดที่มีเรื่องปฏิทินเนี่ยท่านประยุทธ์ก็บอกหน่อยเฮ้ยอย่าขยันมากนักคนที่ถูกด่าก็คือผม
อืม ค่ะ
<laughs> ก็มันก็จบกันแค่นั้นเองนะครับ
อ่า
แต่ถ้ามองอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะทั้งสองท่านการที่พลเอกประยุทธ์พูดมากๆนี่ก็ดีเหมือนกันเราก็จะได้รู้นะคะเกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจริงๆแล้วเป็นอย่างไรตอนแรกก็อาสาตัวเองเข้ามาแก้ไขปัญหาสุดท้ายเราก็ได้ทราบว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนเข้ามาสร้างปัญหาเสียเองด้วยซ้ำ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เรามาว่าเรื่องอื่น
ค่ะ
เออว่าเลย
มาดูเรื่อง
ว่าเรื่องปฏิรูป
จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องไร้สาระซึ่งเราก็เข้าเกมเขาเหมือนกัน
เรื่องอะไร เข้าเกมก็เหมือนกัน
ใช่ครับเกเข้าเกมเลย
<laughs> ทุกๆรายการเลยนะคะทาง พี ซี วี ก็หยิบยกประเด็นนี้เข้ามาพูดคุยซึ่งไม่พูดมันก็ไม่ได้
อ่าอ่า
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน
มัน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 เป็นข่าวทุกทุกฉบับ
อืม
ทุกสื่อ
ค่ะ
ครับ
จบปิ๊งนะคะ <laughs> จบกันไปสำหรับเรื่องของป้ายนะคะในตอนนี้เองก็มีบุคคลภายในคณะรัฐบาลเองก็ออกมาพูดอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะมทหนึ่งเองก็บอกว่าผมก็ไม่เคยเห็นว่ามีคนเนี่ยเอาหน้าตัวเองไปใส่ไว้ในปฏิทินโอ้ในโลกออนไลน์นะคะทั้งสองท่านมทหนึ่งพูดค่ะพลเอกอนุพงศ์พูด
ใครพูดนะ ก็ท่านมัวแต่นอนเนี่ยท่านจะไปเห็นอะไรล่ะ
ค่ะ นี่แหละในโลกออนไลน์นี่ก็เลยจัดให้เลยนะคะทั้งภาพ
ใช่ครับ
อืม
ของคุณตันทั้งภาพของหมอวรงค์บอกว่าบุคคลเหล่านี้นี่ถือว่าไม่ใช่คนใช่ไหมคะ
อืม
เออ
ก็คือขอพูดถึงท่านอนุพงศ์นิดหนึ่งปกติท่านก็ดู
เงียบเงียบ
คล้ายๆหยิดเป็นกลางๆนะครับ
อืม
ที่มีนักศึกษาเคลื่อนไหวท่านก็ว่าได้อย่างนั้นอย่างนี้นะก็เหมือนมีจิตใจประชาธิปไตยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะทำไมพอมาถึงรูปเรื่องปฏิทินนี่หลุดได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้น เส้นบางๆคาบเกี่ยวระหว่างเรื่องไร้เดียงสากับความไม่รู้นี่นะ
อืม
ไร้เดียงสากับความไม่รู้กับ เรื่องโกหกเนี่ย
อืม
นะฮะ
มันเส้นเส้นเลยกันนิดเดียว
มันนิดเดียวนะฮะ คือพอโกหกก็คือพูดไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องจริงทั้งทั้งที่เรื่องจริงก็คือเขาทำกันมาตั้งนานแล
โอ้ยมีทุกยุคทุกสมัยแหละครับ
้ว เราท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
อื
อย่ามาอ้างว่าท่านไม่รู้เลย
ก็น่าจะรู้นะครับคงอายุพอๆผมนี่แหละฮะท่านอนุพงศ์เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะครับเอาหกสิบห้าหกสิบหกเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะฮะ
มามาว่าเรื่องท่านมีชัยด้วยนะ
เอามีชัยดีกว่าฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพักกันก่อนไหมคะ
เออ เรื่องรัฐธรรมนูญ
และเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ว่ากันด้วยเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเปิดออกมาแล้วในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้หลายประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาว่ากันเต็มๆในเรื่องของรัฐธรรมนูญกันค่ะ ช่วงที่สองแล้วนะคะกับรายการคิดรอบด้านนะคะในช่วงนี้มาดูเรื่องของรัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะร่างแรกกำลังจะคลอดออกมาแล้วนะคะในตอนนี้มีความคืบหน้าเนี่ยไปร้อยละเก้าสิบด้วยกันนะคะเป็นการออกมาแถลงข่าวโดยโฆษกของกรทเองแต่ว่าที่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งหลายคนก็พุ่งเป้าไว้ที่เอ๊ะตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ ที่ศาลได้มีการพิพากษาออกมาว่านายอภิสิทธิ์นั้นนะคะปลอมในเรื่องของใบสดเก้าเนี่ยจริงก็คือเป็นคำสั่งของพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เนี่ยเป็นคำสั่งที่ชอบแล้วเนี่ยนะคะหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะนายอภิสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะลงสมัครเป็นสสได้หรือไม่อย่างไรจนนายมีชัยก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่านายอภิสิทธิ์นั้นไม่ขาดคุณสมบัติ นายมีชัยก็บอกว่าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอะไรแต่อย่างใดคุณสมคิดคิดเห็นอย่างไรคะเกี่ยวกับในเรื่องของคุณสมบัติอภิสิทธิ์ก็สามารถลงได้แล้ว
เมื่อวานรายการเรายังคุยกับท่านเชษชัยอยู่ ทางคุณนันถามว่าเดี๋ยวจะมี คุณอภิสิทธิ์ลงไม่ได้ผมบอกเดี๋ยวเขาก็ลงจนได้ละ
อ
พูดืยังไม่ทันขาดคำเลยออกไปหนังสือพิมพ์สื่อลงต่างๆว่าคุณมีชัยว่า
ม
มีคุณสมบัติครบถ้วน
ค่ะ
แต่ว่า มันอยู่ที่การตีความนั่นแหละแต่ถ้าตีอย่างไร
อืม
รับรองเขาก็ไม่มีปัญหา นี่คือปัญหาของระบบกฎหมายประเทศไทย
อืม ค่ะ
ปกติรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะมีข้อห้าม บุคคลต้องห้ามในการ ที่สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเขียนไว้เลย นะ <coughs> นักบวชนักพจน์อะไรต่างๆแล้วสุดท้ายมีอนุมาตราหนึ่งผมจำพอนั้นได้ก็คือว่า
อื ม
เดิมมันอยู่มาตราหนึ่งร้อยสองรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีอนุมาตราหกบอกว่าเคยถูกไล่ออกปลดออก หรือให้ออกจากราชการหรือรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยเพราะเหตุเพราะเหตุทุจริตหรือทีนี้เขาจะมาไล่เป็นวรรคเป็นวรรคแต่ถ้าบอกว่าปลดออกไล่ออกก็จบ
อืม อืม
แต่ถ้าบอกว่าเพราะเหตุทุจริตถ้าถามว่าคุณมีชัยบอกว่า คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ทุจริต
อืม
ถ้าคนที่เอาเอกสารหลักฐานเท็จ ไปยื่นสมัครเป็นนักเรียนเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยเนี่ย
อืม ค่ะ
แปลว่าไม่ทุจริตหรอ
อืม
ถ้าแปลอย่างนั้นก็แล้วแต่ท่านมีชัยผมไม่ใช่นักกฎหมายใหญ่อย่างท่าน คือถ้าแปลอย่างนั้นก็ต้องยอมครับ ก็จะเอาซะให้ได้อะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ยี่ลาหรอกว่า เพราะอ่านอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่มีมีทาง
อืม
ไม่มีทางว่าอีกฝั่งจะผิด
ค่ะ
ผมเห็นหลายเหตุการณ์ อีกฝั่งไม่มีผิดหรอกครับออกมาเถอะทำอะไรออกมาเถอะ
อืม
เพราะฉะนั้นภาพมันถึงออกมาว่าคนอยู่อีกมุมหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันไม่มีความเป็นธรรม เหตุมันถึงเกิดอยู่มาทุกวันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ยังเรียนยืนยันว่ารายละเอียดอีกเยอะแต่ผมเป็นพูดแรกๆว่าผมเป็นคนหนึ่งโดยส่วนตัวที่ไม่ขอรับร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
เอาไปประชามประชามติเอาผมไปประหารชีวิตผมก็ไม่รับ
อืม
เพราะเหตุผลเดี๋ยวให้ท่านเชิดชัยว่าก่อน
ค่ะ
เหตุผลอีกเยอะที่จะเล่าว่าไม่รับเพราะอะไรนะครับ
อืม
กรณีคุณอภิสิทธิ์ผมว่าเป็นเรื่องปลีกย่อย
ค่ะ
เป็นเรื่องปลีกย่อย
ค่ะคุณหมอล่ะคะในตอนนี้ที่เขาบอกว่าขู่ว่าจะใช้ยาแรงกำกับนักการเมือง กับนักการเมืองที่เขาบอกว่าไม่เคยถูกตัดสินในคดีทุจริตทั้งในหน้าที่และการเลือกตั้ง
ครับนี่แหละก็คือผู้สูง
อันเดิมเหรอครับ
ผู้สูงวัยไม่ใช่คือ
<laughs> ผู้สูงวัย
คุณมีชัยเป็นผู้สูงวัย
อืม
นะครับ ลูกเล่นไม่ค่อยมี โผงโผงเลยนึกว่าตัวเองเอา เป็นที่แกยังบอกว่าเครดิตคนอยู่ที่การกระทำ
อืมอืม
อ่านั่นนี่นี่คือการกระทำล่ะ
ค่ะ
สู้ดรบวรศักดิ์ไม่ได้ล่อลูกล่อลูกชนใช่ไหมฮะดีดีแต่อันนี้โป้งโป้งโป้งแล้วก็
อื มอืม ตรงมาก
เปิดเผยความจริงๆที่ว่า
อยากทำอะไร
เออร่างมาได้รับคำสั่งเห็นไหมฮะมีธงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้ว รัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่มีคนบอกว่าเนี่ยร่างเสร็จรู้เลยว่าใครจะเป็นนายก เขียนไม่ได้เลยเพราะว่าให้เสนอนายกห้าคน ก็อยู่ในนั้นละพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรก็ได้แซมมาก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วแต่พรรค อืม
แล้วก็มีสวสวก็เป็นที่มาสรรหาน่ะ
ค่ะ
เลือกไขว้มั่วไปขั้วขั้วมาไขว้ไปไขว้มาเนี่ย
ค่อยไปค่อยมา
นะฮะนี่แหละ เขาเรียกไขว้มั่ว
<laughs>
มันมั่วแล้วก็รู้เลยว่าใครจะไปเป็นสว
ค่ะ
นั่นแหละก็คือรู้แล้วทีนี้สำหรับพวกนักการเมืองนะครับหรือคนที่เขา
อืม
อาสา ประชาชนขออำนาจมาเพื่อบริหารบ้านเมืองเลือกโดยประชาชนเนี่ย
ค่ะ อืม
เฮ้ยทำไมคุณมาเล่นตีความแบบตลบตะแลงเยอะแยะ เขาว่าคำว่าโดยทุจริตเนี่ยคืออาจารย์มีชัยเป็นนักกฎหมายผมก็อยากให้ไปอ่านกฎหมายอาญาว่าโดยทุจริตมันแปลว่าไง
อืม
เอกสารเท็จเนี่ย เอาไปใช้นี่มันโดยทุจริตไหม
อืมมันเป็นคดีอาญา
เฮ้ยผมว่าผมผมไม่เป็นนักกฎหมายหรอกแต่ผมก็ตีความได้ว่า
มันคือการทุจริต
มันใช้ไม่ได้นี่ท่านไปเขียนเหมือนว่าที่ข้าเขียนออกมาเนี่ย กรณีคุณอภิสิทธิ์ไม่เข้าเข้าเข้า
ไม่เข้าข่าย
ไม่เข้าข่ายเนี่ย ก็แสดงว่าท่านเนี่ยมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะที่ผมว่าไม่เนียนไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้น คำพูดท่านมีชัยนี่บางทีต้อง ร้อยหารอีกแล้วคราวนี้พันหารทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ให้เคยให้เครดิตนะอุตส่าห์ไปเป็นนายกสภามหาสารคามว่าทำดีเรื่องกฎหมายกฎหมายเยอะแยะนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลาในเว็บของท่านท่านก็ตอบปัญหากฎหมายเนี่ยชัดเจน
ค่ะ
นะครับแต่ เมื่ออายุเยอะอย่ามาเสียตัวเลยเสียเสียคนเลย
อืม ค่ะ
นะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมว่าท่านมีชัยเนี่ย ปล่อยเขาเรียกว่าพลาด ที่ให้สัมภาษณ์อย่างนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ยาแรงเราก็พูดอยู่แล้ว คือพรรคเพื่อไทยนี่ก็เคยเสนอว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ย ต้องมีหลักการประชาธิปไตยซึ่งเป็นหัวใจของประชาประชาธิปไตยก็คือ
อืม
อำนาจอธิปไตยอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนชาวไทยหรือของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วในอำนาจนี้ต้องมีสามอำนาจ
อืม
ที่ต้องทวงดุลกัน ถูกไหมครับ ต้องทวงดุลกันนะครับมีสามอำนาจไม่มีอำนาจอื่น
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาก็เป็นอำนาจอื่น
อืม
ซึ่งมันไม่ถูกแล้วในรัฐธรรมนูญที่ดีนี่ เนื่องจากรัฐบาล นักการเมืองนี่มาจากการเลือกตั้ง เมื่อทำไปแล้วจะทำไม่ได้หรอกมันต้องมีระบบ ข้าราชการไง
อืม
ที่จะมารองรับให้ทำตามนโยบาย
ค่ะ
การออกกฎหมายต่างๆหรือกลไกต่างๆที่ทำให้ ข้าราชการมีอำนาจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมฮะ ปลัดนี่นายกปลดได้คนเดียวใช่ไหมฮะปลัด สี่สิบเอ็ด
อืม
อ่า
อย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
อีกหน่อยจะไม่ให้ยุ่งเลยอย่างเงี้ยปลดคนเดียวยังผิดเลย
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นการไปสร้างอำนาจราชการคือข้าราชการประจำให้มากกว่านักการเมืองทั้งทั้งที่ประเทศที่เจริญแล้วข้าราชการประจำเหรอ
ค่ะ
นักการเมืองที่มารับผิดชอบในช่วงนั้นนะใช้อำนาจประชาชนปลดเลยออกเลยทันทีได้เลย
อืม
ถูกไหมครับเขาก็ถือว่า
ค่ะ
อำนาจมาเป็นของประชาชน
อืม
ก็แสดงว่า รัฐธรรมนูญที่ท่านมีชัยจะร่างเนี่ย เกิดจากอคติเนื่องจากตัวเองรับราชการมาก่อนเลยไม่ไว้ไว้วางใจประชาชนแล้วตัวเองเป็นข้าราชการมาก่อนไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยพยายามจะสร้างกลไกต่างๆขึ้นมาทำให้นักการเมืองนี่ทำงานไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่ายาแรงของท่านเนี่ยบางที มันไม่ใช่หรอกท่านสมคิดเรายังพูดกันอยู่
ค่ะ
ผมเป็นหมอนี่คำว่ายาแรงนี่มันไม่ใช่ ยาแรงนี่ก็คือส่วนใหญ่มักจะอธิบายกับคนไข้ว่าโอเคนะ มันแพง <laughs> มันต้องมันแพงอ่ะต้อง
อืม
ถึงจะแรงแล้วก็ สำหรับพวกที่เชื้อที่มันดื้อยา ดื้อยาก็ไม่ใช่มันแรงนะบางทีไอ้เชื้อที่ว่าดื้อยาเนี่ยเจอยาถูกๆที่ไม่ค่อยได้ใช้โดนน็อกเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
คือมันใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็ภาษาอีสานเรียกว่ามันลึ่ง
ดื้อยา
มันลึก
คือมันดื้อ
อืม
ดื้อยาก็เหมือนกันเนี่ยออกยาแรงยาแรงยาแรงหรือมสิบเอ็ดเนี่ยนะ
ค่ะสิบสี่
มสี่สิบสี่เนี่ยฮะใช้ไปใช้มามันก็เป็นยาธรรมดาเป็น